ขอความกรุณาหลวงตาอธิบายคำว่า ให้จิตอยู่ที่หลวงปู่ดู่
นึกถึงหลวงพ่อเมื่อไหร่ก็ มีความรู้สึก ใช่ไหมมันมีความรู้สึกบางคนก็จะเห็นภาพ ท่าน บางคนก็ จะคุยกับท่าน ถามโน่นถามนี่ถามโน่นถามนี่บางคนก็ ให้ท่านพาไปเที่ยว บางคนก็ จะทรงภาพท่านอยู่อย่างนั้นน่ะเฉยๆภาพท่านก็จะเฉยๆมันจะนิ่งๆอยู่ที่ภาพท่านเฉยๆบางคนนะ
ทำยังไงก็ได้วิธีง่ายๆที่ให้จิตอยู่กับหลวงปู่ดู่
ง่ายๆนะ
ครับ
ถ้าอยู่กับท่านได้เนี่ย ถ้าได้นิ่งๆในภาพท่าน ดีที่สุดนะ ให้เห็นภาพท่านแล้วก็นิ่งๆอยู่ที่ภาพท่านนะ ถ้าทำได้นะ มันก็จะนิ่งอยู่ที่ท่าภาพท่านนะ ให้จิตเราจะพัก จิตจะพัก มันจะมีกำลัง ศาสตร์หลวงปู่ดู่บางคนไม่เข้าใจนะฝึกมา10-20 ปีไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ มันง่ายเกินที่จะเข้าใจ มองที่ท่านมันเป็นไตรสรณคมท่านบอก รูปหลวงปู่ดูนะ เข้าใจไหมเป็นไตรสรณคม กลางคืนมันก็จะฝันเห็นท่าน ไปส่งวิญญาณไปครอบวิมานมั่งถามธรรมะมั่ง ไปอยู่ในบุญน่ะนะ ไปอยู่ในบุญนี่นะ กลางคืนนะถ้าสวดเราหลับ เช้าเนี่ย มันก็จะไปอยู่ สมมติว่าเรานั่งรถเมล์ไปจับภาพท่านเนี่ยท่านจะพาไปเองนะ ไปทำโน่นทำนี่ทำเกี่ยวกับบุญเนี่ย ทีนี้จิตเราก็อยู่ที่ท่านนะเขาถามเมื่อกี้เนี่ย มันจะอยู่กับท่านตลอด
ครับ ครับ
ยกเว้นเรา จะมีงานทำ หรือธุรกิจ อยู่ในธุรกิจ พอเลิกจากนั้นแล้วมันก็อยู่ที่ท่าน ทีนี้อยู่ที่ท่านนานๆเข้าจิตมันก็เข้าถึงไตรสรณคม มันเป็นการหลีก ในสิ่งที่ไม่ดี ในการบันทึกเข้าไป ถ้าฝึกนานๆเนี่ย สิ่งที่ไม่ดีมันจะไม่รับ ท่านจะไม่ให้รับ ท่านจะไม่ให้บันทึก มันจะลืมไป มันจะลืม สมมติว่าจะไป คนไปเนี่ยจะมีเรื่องรู้อยู่แล้วจะมีเรื่องไปแล้วจะต้องไป แต่มันก็จะลืมในสิ่ง ที่โดนน่ะนะ คล้ายๆมันบันทึกหน่อยเดียว ท่านกรรมหนักที่เป็นเบากรรมเบาจะหาย
ความหมายหลวงตาก็คือว่าท่านจะกันออกจากศีลอบาย
นั้น ใช่ถูก
ใช่ไหมครับ
ใช่ ท่านจะการให้เองเพราะจิตเรา กระแสจิตเราอยู่ที่ท่าน อยู่ที่ท่าน
กรณีที่ว่า ถ้าเราจะไปแล้วในสถานที่นั้นๆ ถ้าได้ผลบวกท่านก็ให้ไป
ใช่
แต่ถ้าไปแล้วเป็นผลลบท่านก็จะกันออกไม่ให้เราอยู่
ไม่ ให้ไป ท่านไม่ให้ทำ
แต่เราปล่อยเรา
ลักษณะพลังงาน นี้คนสับสนไง สับสนบางทีสับสน บางทีลืม ไม่ได้ทำ บางคนก็ศรัทธา ไม่เต็มร้อยลักษณะนั้น มันมีองค์อื่นผสมมันมีอะไรผสม เพราะนั้นท่านบอก ท่านเนี่ย ถ้าทำดีก็ดีมากๆเลย ถ้าเป็นโทษก็โทษมากๆท่านบอก มันเป็นพลังงาน ที่คุณมากและโทษมาก เป็นโทษมากและคุณมากนะ ประโยชน์มากและโทษมาก แต่ว่าเพียงแต่ประมาทนี่ก็ โทษมากนะเพราะพลังงานมันแล้วก็เหมือนสมัยก่อนที่อยู่กับท่านเนี่ย ท่านจะพูดประจำว่า เองนึกถึงข้าเนี่ย ความเร็วบุญเนี่ยความเร็วของบุญท่านหมายถึงความเร็ว การสะสมความเร็วท่านไปกลับไม่ต่ำกว่า9 หรือ 10 เที่ยว เรานึกแป๊บเนี่ยนึกถึงหน้าแป๊บเนี่ยว่า มันบุญมันมาก พลังงานมันมาก เองนึกถึงข้าเนี่ยแค่เองมองสัตว์ในสัตว์มันก็ไปเกิดทันทีเลยนะ เพราะพลังงานมาที่เรามันไปที่สัตว์ ซึ่งไม่มีใครทำได้ท่านบอก นี่ท่านพูดไม่ได้มีคนมากนะ เพราะว่าท่านบอกว่าคนเชื่อ ก็ดีไปถ้าไม่เชื่อเนี่ย มันเป็นลบท่านบอก มันแรงกระทบมันลบมาก เพราะไม่มีใครทำได้หรอกท่านบอก เองลองไปทำดูสิท่านว่า ท่านท้าให้ไปลองไปทำดู ยังไปเห็นหมาตายยังมองปั๊บแต่ต้องนึกถึงข้าก่อนนะ ปุ๊บไปทันทีหายไปเลย นี่คือประโยชน์นะ <laughs> นี่คือประโยชน์เพราะฉะนั้นสมัยที่อยู่กับท่านเนี่ย ถ้าไปวัดสแกแล้วนะ ไม่มีทางจะลุกจากกุฏิบริเวณกุฏิท่านนอกจากลงไปกินก๋วยเตี๋ยวแค่นั้นเอง จะนั่งอยู่งั้นนะ นั่งอยู่งั้นนะ ฟังเวลาใครถามท่านเราก็ฟังนะ เราไม่ได้ฟังเราก็ไม่ได้ถาม เรามีอัดลงไปอัดเข้าไป อัดข้อมูลไง เพราะคนฟังเนี่ยมันได้ประโยชน์ ไม่ได้เปรียบกว่าคนถาม ก็ฟังได้สองข้าง สบายทั้งสองข้าง เพราะนั้นท่านเคยบอกหลายครั้งไปอ่ะ บอกไม่ต้องมาขายแล้วข้าวองค์เดียวนี่เหลือแล้วท่านบอก อยู่หัวแถว <laughs> อยู่หัวแถวนะบอกอยู่หัวแถว ยุคนี้ท่านนั่งอยู่หัวแถว ทุกองค์ตามข้าหมดละท่านบอก นี่จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะ จะพูดให้ฟังตามที่ท่านเล่ามาเพราะนั้นถ้าคนทำเป็นหรือ ศรัทธาเนี่ยท่านว่า จะเห็นหรือไม่เห็นก็ใช้ได้ ถ้ามองถ้าเราแผ่ไปมันจะมีความรู้สึกอยู่ ใช้ความรู้สึกบางคนไม่ จะไม่มีภาพ จะเป็นความรู้สึก เหมือนเรามองในสิ่งที่เราชอบมันจะมีความรู้สึก รู้สึกว่าชอบไม่ชอบ